เรื่องย่อของนิทานเขมร พระโคพระแก้ว ในเมืองละแวกมีชาวนาคู่หนึ่ง ภรรยาเกิดอุบัติเหตุตกต้นมะม่วงขณะตั้งครรภ์และให้กำเนิดฝาแฝด ผู้พี่เป็นวัว ชื่อพระโค ส่วนผู้เป็นคนน้อง ชื่อพระแก้ว พระโคมีฤทธิ์มาก เสกหญ้าให้เป็นอาหาร เสกของวิเศษได้ ในนิทานระบุว่า ท้องของพระโคเป็นที่เก็บคลังปัญญา เช่น คัมภีร์พระเวท ตำราวิชา และศิลปวัฒนธรรม เมื่อเติบโตขึ้น ชื่อเสียงของพระโคและพระแก้ว เลื่องลือถึงอยุธยา กษัตริย์สยามจึงส่งทูตมาท้าประลองสามครั้ง สองครั้งแรกพระโคชนะ แต่ครั้งที่สามฝ่ายสยาม ส่งวัวพยนต์ หรือวัวจากกรนมาสู้ พระโครู้ว่าต้านไม่ไหว จึงให้พระแก้วกับนางเภาเหาะหนีโดยจับหางวัว แต่สุดท้ายก็ถูกจับตัวกลับไปอยุธยา ส่วนนางเภาตกลงมาตายกลางทาง สมบัติและภูมิปัญญาทั้งหมดจึงตกเป็นของฝ่ายสยาม